Colpo d'occhio bellissimo
กราบสวัสดี เพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้
sulle tribune dell'Etihad Stadium, è una cornice ideale per il match che seguiremo da qui a breve.
นำท่านผู้ ชมทุกท่านเข้าสู่เอติ ฮัดสเตเดียมนะครับ แมนเชสเตอร์ ซิตี้เปิดบ้านรับการมา
Un saluto da Pierluigi Pardo e Daniele Adani, prontissimi in telecronaca.
เยือนของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด ฟอร์มกำลัง ร้อนแรงกันทั้ง
Scende in campo la Premier, uno dei tornei sicuramente più belli.
2 ทีมเลย นะครับ ในทางด้านของ เจ้าบ้านอย่างซิตี้ครับ แข่งไป 7 นัด
Si affrontano Manchester City
ชนะ 5 เสมอ 2 ครับ
e Manchester United.
มี 17 แต้มตาม หลังจ่าฝูงอย่าง
Ciao Pier,
อาร์เซนอลอยู่ 1 แต้ม
sai che io sono sempre disponibile quando c'è da assistere a una partita di calcio e voi amici a casa ascoltate il mio consiglio.
ส่วน แมนยูก็ แข่งไป 6 นัดนะครับ ชนะ 4 เสมอ 0 แพ้ 2 มี 12 แต้ม
Rimanete incollati al video, non ve ne pentirete.
Player to watch วันนี้ก็เป็นเควินเดอบรอยน์ ครับ
Può fare la differenza De Bruyne, mezzi fisici e tecnici superiori alla media.
ฟอร์มกำลังแรงครับจอมแอสซิสต์
Il gol è il suo mestiere, Pier. Riesce puntualmente ad anticipare il difensore e ogni volta che la palla transita dalle sue parti, negli ultimi 16 metri diventa immarcabile spesso.
มาดู 11 ผู้เล่นตัวจริงทางฝั่งซิตี้ก่อนครับผู้รักษาประตูเป็นเอเดอร์สันเซนเตอร์แบ็กเป็นดีอาร์สยืนคู่กับลาป็อกนะครับแบ็กซ้ายใช้คันเซโลแบ็กขวาเป็นคายวอล
Questo è lo schieramento del Manchester City.
เกอร์แผงกลางมี
In porta Ederson,
เบร์นาโดซิล วาคู่กับโร
Laporte nella linea di difesa con Ruben Dias,
ดี้แล้วก็ ตรง กลางมีเควินเดอบรอยน์ครับกองหน้าวันนี้ใช้
Rodri insieme a De Bruyne a formare l'asse di centrocampo.
3 คนครับทางฝั่งซ้ายเป็นฟิลโฟ เดนทางฝั่งขวาเป็นอัลวาเร
È un solo attaccante chiamato a sobbarcarsi tutto il peso del reparto offensivo.
สกองหน้าของ เรา เออร์ลิงฮาแลนด์ครับยืนเป็นหน้าเป้าวันนี้มาดูฝั่งแมนยูกันบ้างครับ มีเดแกเป็นผู้รักษาประตู
Ecco le scelte del Man
กองหลังเป็นวาลาน
United.
คู่กับมาร์ติเนส
De Gea in porta,
แบ็ก ซ้ายใช้เป็นมาลาเซียครับ
Christian Eriksen insieme a Casemiro come coppia di centrocampo.
แบ็กขวา เป็นดาโลวันนี้คาเซมิโร่ครับได้ลงเล่นเป็นตัวจริง แล้วก็
Attacco con Marcus Rashford
ตรงกลางก็จะมีคริสเตียนเลเซนแล้วก็เฟอร์นันเดส
come unica punta.
ปีกซ้ายเป็นแอนโทนีครับได้ลงเป็นตัวจริงด้วยนัดนี้ ปีกขวาเป็นซานโชและกองหน้าของเราเป็นแรดฟอร์ดครับคริสเตียโนโรนัลโดยังคงเป็นตัวสำรอง ทางด้านผู้บรรยายวันนี้ก็ผม SANDSEAFC บรรยายคู่กับผู้บรรยายชาวอิตาเลียนนะครับ เอาละครับเกมเริ่มขึ้นแล้ว
È lo United a manovrare il primo pallone della gara.
คริสเตียน อีริกเซนให้ไปที่บรูโน่ เฟอร์นันเดส คืนไปที่คาเซมิโร่ แมนยูพยายามตั้งเกมนะฮะบอลอยู่ที่แอนโทนีเกิดมาที่บรูโน่ เฟอร์นันเดส แอนโทนีอีกทีหนึ่ง มาที่แรดฟอร์ดลูกนี้หลุดไปข้างหน้าแล้วซิตี้ขวางได้ไหมลูกนี้หลุดไปข้างหน้าแรดฟอร์ดโอกาส
Rashford. Occasione d'oro.
ซัดลูกนี้โหไปติดเอเดอร์สัน
La respinta di Ederson non è finita.
ซิตี้ช่วยกันเคลียร์บอลออกมา
Se la cavano.
เดอะบอยลูกนี้ยัง ไปได้อยู่
Sono andati a un passo dallo sbloccarla.
เดอะบอยข้างหน้ายังไม่มีเพื่อนเติมนะฮะเดอะบอยเสียบอลไป
Merito del portiere, se siamo ancora sullo 0-0.
Tackle efficace qui.
แล้วครับ มาลาเซีย
Bruno Fernandes.
บรูโน่ เฟอร์นันเดสให้ไปที่มาคัสแรดฟอร์ด
Rashford. Fanno girare palla alla ricerca del varco giusto.
แอนโทนี ฝั่งซ้ายโล่งนะ
Posizione buona per il cross.
เปิดยัดเข้าไปตรงกลางวันนี้มีซานโชอยู่ข้าง ในแต่ว่าโดน
Non riescono a spazzarla, non è finita.
ซิตี้เคลียร์บอลออกมาได้มาโดซิวา
Smette il pericolo.
เควินเดอะบอยฮะ เปิดไม่ดีเพื่อนแต่ยังได้อยู่ฮะ
Foden.
เออร์ ลิงฮาแลนด์จับบอลยาวไป
Occhio al City che avanza.
ฮะเสียให้
Azione che sfuma, pallone che torna agli avversari, nulla da fare.
วาราน เดลอนซานโช ดวลอยู่กับ คานเซโลแล้วลูกนี้มาที่แรดฟอร์ด
Eriksen. Efficace qui il possesso palla dello United.
ดักบอลไว้ได้ โรดี้ เออร์ลิงฮาแลนด์
Occhio ad Haaland.
ไปทางขวาที่อัลวาเรสลูกนี้ดวลกับมาลาเซียเข้าถึงบอลก่อนนะครับ เดกาให้ที่ลิซานโดมาร์ติเนสเคลียร์บอลไปให้บูโน่เฟอร์นันเดส
Bruno Fernandes.
ขึ้นหน้ามาให้อิลิกเซนเห็นเพื่อนแล้วซานโชทางขวา
Eriksen. Sancho.
เหลียงจีเข้ามาดวลกับจอคอนเซโล ยังไปต่อไม่ได้ขึ้นมาให้ที่
Occhio Eriksen. Palla ancora per Eriksen.
อิลิกเซน แทงไม่ทะลุนะครับ แรชฟอร์ดรอบอลอยู่
Approfittano bene qui dell'ingenuità.
แมนยูยัง ขึงเกมบุกต่อเนื่อง
Attenzione, può nascere qualcosa di importante.
เคาะกันหน้าปากประตูของซิตี้อยู่ คริสเตียนลิเซน
Eriksen. Cercano col tiki-taka il momento giusto.
แรชฟอร์ดอ้าวยังเจาะไม่ได้อีลิเซน
Rashford. Occhio Eriksen.
โดน สไลด์ลูกนี้ไม่ฟาว
Ha rischiato molto il difensore qui, ma gli è andata bene.
ซิตี้ต้องรีบเคลียร์บอลแล้ว มาที่ฟิลโฟเดนได้บอลอยู่ที่ฝั่งซ้ายข้างหน้ามีเออร์ลิงฮาแลนด์วิ่งทำ ทางอยู่
Correre il City lungo l'out.
จ่ายให้ที่ฮาแลนด์ตรงกลางมีเควินเดอะบอยชิปมาเดอะบอยซัดลูกนี้ด้วยซ้ายโอ้โหไปติดบล็อกครับ
Tiro deviato.
แอนโทนี
Casemiro.
เซมิโลได้บอลอยู่ตรงกลางนะไหลไปให้อีลิกเซนคืนมาให้ที่เฟอร์นันเดส
Bruno Fernandes.
ทางขวามีซานโชลูกนี้ทะลุมาแล้วที่ซานโชตรงกลางมี
Casemiro. Sancho.
แรดฟอร์ดโอ้โห
Palla deviata e intervento decisivo.
ได้ซ้ำอีกทีนึง
Palla spazzata via.
บอลไม่ถึงแรด ฟอร์ดนะเมื่อกี้แต่ว่ามีตัวซ้อนอยู่แต่ว่าก็ซ้ำไปเปิดไปติด ซิตี้ก็ยัง
Haaland regala il pallone.
สวนกลับไม่ได้ฮะ ผ่านไปเกือบครึ่งชั่วโมงแรกฮะ เกมรับของแมนยูยังเหนียวแน่น แอนโทนี ไปที่มาคัสแรดฟอร์ดเปลี่ยนมาเล่นทางซ้ายบ้าง
Efficace qui il possesso palla dello United.
โอ้โห ลูกนี้ ให้เพื่อนแรงขึ้นไปนะยกมือขอโทษเลย คายวอลเกอร์ ทุ่มบอลมาลูกนี้
Ruben Dias.
ซิตี้ยังตั้งเกมไม่ได้เลยนะฮะ
Il tocco per la porta.
แมนยูแพ็กเกมรับไว้เหนียวแน่นมาก
Joao Cancelo.
โฟเดนได้บอลลูกนี้
Bernardo Silva. Brutta gestione di Bernardo Silva.
ซิลวา ไม่ทะลุถึงฮาแลนด์นะครับ แรชฟอร์ด เอาบอลเลี้ยงจี้เข้ามาให้ไปที่อีลิกเซน
Eriksen.
ตอกส้นให้ซานโช
Sancho.
เลี้ยงจี้เข้ามาซิตี้ไม่มีคนเข้าเปิดลูกนี้แรชฟอร์ดยิงไปติด
Rashford.
ครับ
Il riflesso di Ederson, attenzione.
ซ้ำอีกทีนึงโหเฟอร์นันเดสก็ยังไปติดอีกที แหมยังเหนียวอยู่ฮะ
Ha rischiato di prendere gol qui il City.
โฟเดน
I tifosi capiscono il momento di difficoltà e aumentano il volume.
ยังได้บอล อยู่ ชิปขึ้นมาให้ที่เออร์ลิงฮาแลนด์
Vuole il lancio lungo, pericoloso.
ตรงกลางมีเควินเดอะบอย ฮาแลนด์ ไปเบเน โดซิลวาลองสองลูกนี้โอ้โห
Bernardo Silva. Ha calciato l'interno cercando l'angolo, il pallone però non ha girato abbastanza.
แปะด้วย เท้าขวาลูกนี้ก็กดเกินไปบอลออกหลุดเสาสองไป โอกาสยิงครั้งแรกของซิตี้นะครับแต่ว่าเบอร์นาร์โดซิลวาแปลูกนี้ กดมากเกินไปนะฮะ ลิซันโดมาร์ติเนส มาเลเซีย
Malasia.
ทางหน้ามีแอนโทนีวิ่งทำทางอยู่
Casemiro.
มาคัสแรชฟอร์ด
Occhio Eriksen.
คริสเตียนอิลิเซนซานโช
Possesso palla prolungato in attesa che si aprano gli spazi.
แรชฟ อร์ดเล่น วันทูกับอิลิเซนนะครับเมื่อกี้
Sancho.
ซานโชพยายามจะเจาะเข้าแต่ ไม่ได้มาที่แรชฟอร์ด
Diogo Dalot.
ยังยิงไม่ได้
Casemiro.
ไม่หลุดนะลูกนี้
Intercetta, attenzione da lì.
แมนยูได้โอกาสแล้วบูโน่ เฟอร์นันเดสคืนมาให้มาเลเซีย
Occhio Eriksen.
อีกคริสเตียนอิลิเซนยังหาช่องยิงไม่ได้แรชฟอร์ด
Rashford.
อิลิเซนแรชฟอร์ดอีกทีนึงอิลิเซนซัดด้วยซ้ายลูกนี้โอ้โห
Occhio a Rashford. Eriksen! Parata eccezionale questa!
ไม่เข้านะครับ ยังไปเฉียดมือของทางด้านเอเดอร์สันอยู่ นิดเดียวจริงๆแมนยูได้ลูกเตะมุมครับ แอนโทนีเล่นสั้นกับบูโน่ เฟอร์นันเดสโอ้โห
Sceglie il breve.
บูโน่ทำออก หลังไปเองครับ
United che ha dominato il possesso palla negli ultimi 15 minuti. Non è stata fin qui tuttavia la giornata migliore per gli attaccanti. Hanno sbagliato troppo là davanti. Devono aggiustare rapidamente la mira se vogliono trovare il gol del vantaggio.
เจ้าคันเซโล ได้บอลดันขึ้นสูง ยังหาช่องเจาะ
Un minuto, questa è l'entità del recupero.
ไม่ได้เออร์ลิงฮาแลนด์ต้องลงมา ขอบอลต่ำหน่อย
Bernardo Silva,
เล่นยากไปหน่อยฮะเควินเดอะบอยลูกนี้
grande tempestività di questo intervento.
จบครึ่งแรกครับ
E si chiude qui il primo tempo, 0-0 alla fine dei primi 45.
ทั้ง สองทีมยังเสมอกันอยู่ 0-0
In difficoltà nel primo tempo De Bruyne e non è da lui.
โอกาสยิงครั้งเดียวสำหรับเควินเดอะบอยในครึ่งแรก ยิงไปติดนะฮะ ไปต่อที่ครึ่งหลังนะครับ เอาละฮะกลับมาชม ครึ่งหลังในเกมระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับแมนซิตี้
Secondo tempo che inizia con il pallone tra i piedi dei giocatori del City.
ทั้งสองทีมยังเสมอกัน 0-0 นะครับ เบรโดซิลวา
Kevin De Bruyne.
เควินเดอะบอย
Servito Rodri.
โรดี้ ยังหาช่องอยู่ให้มาที่ฮา แลนด์
Muovono il pallone senza fretta, aspettare il momento giusto.
แต่งเข้า ขวาตรงนี้ ยิงยัดเสาสองไป เรียบร้อยซิตี้ขึ้น
1-0, il primo gol è dei padroni di casa in questo derby così sentito.
นำแมนยู 1-0 ครับ จากเออร์ลิงฮาแลนด์ นำจนได้นะโอกาสของซิตี้ ในช่วงครึ่งแรกนี่โอกาสน้อยมากครับแทบจะไม่มี
Questo replay del gol, da apprezzare la coordinazione con cui ha impattato la palla.
นี่ฮะแต่งเข้าขวาแล้วก็
Non può fare niente il portiere.
ยิงตัดทางเลยฮะ DKR พุ่งไม่ทัน 1-0นะครับ Mancity ขึ้นนำแมน
Ed ecco dunque arrivato il primo gol dell'incontro, 1-0.
ยูจากเออร์ลิงฮาแลนด์นาทีที่ 48 ครับ
Bruno Fernandes.
เฟอร์นันเดสลูกนี้ช้าแต่ยังได้อยู่ไปที่แอนโทนี
Bruno Fernandes.
คืนไปที่แอนโทนีอีกทีนึง
Possesso per lo United.
ตรงกลางไม่มีใครมีซานโชบีบเข้ามาให้คนเดียว
Tentativo di cross. Tacco che svanisce.
ซิตี้ช่วยกันเคลียร์บอลขึ้นมา
Risolve una situazione complessa.
บอลอยู่ที่แมนยูอยู่ พยายามตึงเกมลุกอยู่นะครับแมน ยูมาที่แอนโทนีได้ลูกนี้โอ้
Palla lunga di Casemiro.
โหยิงด้วย
Pareggio solo sfiorato qui.
ซ้าย
Ha cercato il jolly, ma il jolly capita una volta ogni tanto.
หักข้อไปหน่อย ครับบอลหลุดออกเสาสอง น่าเสียดายแทนจริงๆนะลูกนี้
Kyle Walker.
ซิตี้ก็พยายามที่จะเล่นรัดกุมให้มากขึ้นนะครับเพราะว่าทีมนำไปแล้ว
Possesso perso.
เปิดลูกนี้ก็เสียไปอีก
Intuisce le intenzioni e ferma il passaggio.
เคาะบอลกันไปมาอยู่กลางสนามนะครับเอาละครับ แมนยูจะโต้กลับบ้างอยู่ ที่แรดฟอร์ด
United che prova a rendersi minaccioso nella metà campo avversaria.
บรูโน่ เฟอร์นันเดสคืนไปที่แรดฟอร์ดลูกนี้ได้โอกาสเลี้ยงจี้เข้าไปที่ในกรอบเขตโทษแล้ว คืนมาให้เฟอร์นันเดสขอยิงบ้างโอ้โหลูกนี้
Hanno il pallone che può valere la parità, attenzione! Ha sprecato una grossa opportunità per il pari.
ยิงหรือเปิดกันแน่ฮะโอ้โหผ่านหน้าเอเดอร์สัน ไป
Poverino, si starà mangiando le mani per questo errore. Speriamo per lui che non si riveli decisivo.
เป็นลูกตั้งเตะของ Mancity นะฮะ
Ci sono sostituzioni da una parte e dall'altra.
ทาง สนามมีการขยับแล้วนะฮะ โรดี้กับฟิลโฟเดนออกครับเอาเป็นแจ็คกิลิตกับกุนโดกันลงมาแทนทางฝั่งแมนยูก็เปลี่ยนเอาแรดฟอร์ดออกนะครับเป็นคริสเตียโนโรนัลโดลงมาแทน
La squadra di casa finora ha fatto meno possesso palla rispetto agli avversari, ma questo dimostra che nel calcio non è sempre importante avere il possesso palla, ma sono le occasioni che ti procuri che fanno la differenza. Poi non vale l'equazione che chi tira di più fa più gol. Bisogna essere freddi, lucidi al momento della conclusione a rete.
กุนโดกัน
Alla fine basta una rete in più degli avversari per vincere.
ลูกนี้ก็เสียบอล มาเลเซีย คืนไปให้มาร์ติเนส มาเลเซียอีกทีหนึ่ง
Malacia.
แมนยูก็พยายามจะบุกเพื่อที่เอาประตูคืนให้ได้นะ
CR7. Intervento tempestivo, interrompe l'azione di Cristiano Ronaldo.
แจ็คกิลิช ไปที่เออร์ลิง ฮาแลนด์ได้โอกาสอีกทีเลี้ยงจี้เข้ามา
Il lancio lungo di Bernardo Silva.
หักอีกลูกหาจังหวะยิงอยู่ก็ โดนเบียด
Pallone gestito male qui.
แย่งไป
Varane viene fermato.
วอลเกอร์เข้าบอลได้เร็วกว่านะครับ
Walker.
อัลวาเรส
Occhio al City che avanza.
เหลียงจีขึ้นมาตรงกลาง มีเพื่อนรออยู่เควินเดอบอยโดดขึ้นโหม่งไม่ได้แมน
Alza la testa, la mette in mezzo. Varane,
ซิตี้
fatta via lui.
ไม่ได้บอลละคริสเตียนอิลิเซน เปิดขึ้นหน้ามา
Attenzione che si ferma per fuorigioco.
ล้ำหน้าไปนะ
Sembrava tutto buono, eh?
ล้ำหน้าไปก่อนแล้ว ของ
Molti sarebbe sfuggita.
ทางด้านเซนโช ล้ำไปทั้งขาเลย
Sostituzione fondamentale per provare a cambiare i binari di questa gara.
กลางสนามมีการขยับอีก แล้วเอาแอนโทนีออก อีลันก้าลงมาแทน ตีโยนขึ้นมา ฮาแลนด์ เอาบอลลงได้ไม่ได้เปรียบครับ โรนัลโดลูกนี้กระชากหลุดไป แล้ว
E supera benissimo.
ลาป๊อกวิ่งตามไม่ทันคราวนี้เอเดอร์สันต้องออกมาโรนัลโดยิงก็ไปติดครับโอ้
Ederson c'è arrivato, grande parata.
โห กุนโดกัน
Sale l'incitamento dei tifosi del City, se la son vista davvero brutta pochi istanti fa.
โดกัน ให้ไม่ค่อย ดีเท่าไหร่แต่ บอลยังอยู่ที่ฮาแลนด์ก็จับไว้ไม่ ได้ฮะ
Non vogliono altri cali di concentrazione da parte dei loro giocatori.
โรนัลโด เล่นกับคาเซมิโร่ลูกนี้คืนให้โรนัลโดไม่ได้ไปเกี่ยวบอลติดมาได้เหรอ
Grande intervento del difensore.
ยิงลูกนี้โอ้โห
Possono trovare il gol del pari, attenzione!
ติดเซฟเอเดอร์สัน
Bravissimo il portiere sul tiro dell'attaccante.
แหม ยังไม่ผ่านเอเดอร์สัน แมนยูยังตีเสมอไม่ได้ คายวอลเกอร์
Lancio fuori misura, palla che termina la propria corsa oltre la linea laterale.
ทำบอลออกข้างไป นะ อีลันกาจะลุกทุ่มลูกนี้ให้มาเลเซีย อีลันกา สับหลอกตรงนี้เสียบอลให้คายวอลเกอร์
Intervento deciso, concede solo la touche.
แมนยูยังได้ทุ่ม อยู่ กดดันต่อเนื่องนะท้ายเกมแล้ว
Malacia.
มาเลเซียคริสเตียโนโรนัลโด
Cristiano.
คืนให้มาเลเซียโรนัลโดให้มาซานโชยังหาช่องได้โรนัลโดชิปมาลูกนี้
Sancho. Ancora su Cristiano. La gioca profonda verso l'attaccante.
โล่งๆดาวโลโห
Hanno rischiato di subire il pareggio qui.
ยิง ลูกนี้ไปติดเอเดอร์สันอีก ทีนึงอะ
Chiusa la porta a doppia mandata, ha blindato il risultato fino in finale.
แมนยูยังตีเสมอไม่ได้ ครับ ทางสนามเปลี่ยนเอาเจ้าคาเซโลออกมาครับเป็นนาธานอาเก้ลงไปแทน
C'è la sostituzione per dare energie e forze fresche in questa gara.
เปลี่ยนมาช่วยเกมรับแล้วนะครับแมนยูได้ลูกเตะมุม เล่นสั้นกันแล้วฮะ
C'è il tocco corto.
เฟอร์นันเดส คืนไปให้อีลันกา แหมโดนสไลด์ลูกนี้โดย นาธานอาเก้
Interviene molto bene qui in scivolata.
หวาดเสลียมโอ้โหไปเล่นเลย
Brutto tackle da espulsione questo. Arbitro che tira fuori il cartellino rosso.
ช้าไปเองครับแอนโทนีอีลันกาโดนใบแดงไปเลย ครับ
Rosso, viene punito giustamente questo intervento Lele.
ทีมโดน นำอยู่ไม่น่าเล่นครับลูก นี้ท้ายเกมแล้วด้วย
Assolutamente, Pier, si dispera. Ma ormai quel che è fatto è fatto, ma doveva pensarci prima.
5 นาทีสุดท้ายครับ เอเดอร์สันจะเปิดจากหน้าปากประตูขึ้นมา
I cori, i canti che si levano dalle tribune dell'Etihad Stadium per trascinare il City al successo in questo finale.
โยนไปฮะ
Il City regala il pallone agli avversari.
เควินเดอบรอย เออร์ลิงฮา แลนด์วิ่งทำทางเออร์ลิงฮาแลนด์ได้บอลละ
Prova a farla filtrare.
เออร์ลิงฮา
Giro palla in attesa che si aprano gli spazi.
แลนด์ตรงกลางมีเควินเดอบรอย
Alvarez.
มาที่เบอร์นาร์โดซิลวากุนโดกัน
Attenzione a Gundogan.
ให้ซิลวาอีกทีนึง
Ecco Bernardo Silva.
ซิลวาได้โอกาสกุนโดกันขอ
Gundogan.
2 บ้างโอ้โหไปติดเซฟเลย
Prova la conclusione.
กา
Conclusione che non può creare davvero problemi e imbarazzi al portiere.
ต้องรีบโยน ยาวแล้วนะ จะหมดเวลาแล้วนาธานาเก้
Quarto uomo esibisce la lavagna. 4 minuti di recupero.
แมนยู สวนกลับได้ไหม
Diogo Dalot.
ดาโลให้มาข้าง หน้าที
Prova a servire profondo il compagno.
่ ซานโชเลี้ยงเข้ากลางได้ตัดเลี้ยงเข้ากลางอีกทีข้างหน้ามีโรนัล โดซัดลูกนี้ติดเซฟเอเดอร์สัน
Prova il lancio profondo. Ederson c'è arrivato, grande parata.
โอ้โหแมนยูยังตีเสมอไม่ได้ ซิตี้จะสวนกลับมาฮาแลนด์อยู่ข้างหน้า
Occhio al contropiede.
เลี้ยงจี้ต่อไปฮะ หักตรงนี้มันขึ้นไม่ได้ไอ้กายโดนโดกันฮาแลนด์โอ้โหลูกนี้เผื่อเพื่อนเกินไปครับ
Intuisce le intenzioni e ferma il passaggio.
ทันหรือ เปล่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด โอ้โหกรรมการเป่านกหวีดหมดเกมครับ
Finisce il match e a sorridere è il City che vince questo derby.
Mancity 1แมน ยูไนเต็ด 0
Vittoria bella, sofferta e ottenuta soprattutto dopo una prova di grande carattere contro una squadra che non ha concesso nulla.
ชัยชนะของ เป๊ป กวาร์ดิโอล่าฮะ เหนือเอริกเทนฮาก สู้กันได้สูสีมากเลยนะทั้งสองทีม
Straordinaria la prestazione di Haaland, ha fatto letteralmente impazzire i difensori avversari.
ต้องชิงจังหวะกัน
È stato autore di una prova generosa, mettendo spesso e volentieri in difficoltà la retroguardia avversaria, che nulla ha potuto in occasione del gol con cui ha portato in vantaggio la sua squadra.
สุดท้ายเป็น ซิตี้นะฮะ ได้โอกาสแล้วจบ ได้ โดยเออร์ลิง ฮาแลนด์
È lo United a manovrare il primo pallone della gara.
โอเคครับขอบคุณทุกท่านมากครับที่ชมมาจนถึงตอนนี้ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามไว้ด้วยนะครับ
Rashford.
เราพยายามจะทำการทำนายผล PremierLeague มาให้เรื่อยๆนะครับ
Eriksen! Parata eccezionale questa!
ถึงแม้ว่ามันจะไม่ตรงความเป็นจริงแต่ว่าเพื่อความชมเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิงนะครับสำหรับทีมที่คุณรัก โอเคจากลากันไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ